ก็ขอจะพูดในประเด็นที่ได้รับ
สอบ 2นะครับ ก็จะมี บอกเลยนะครับว่าคุณสมบัติเนี่ย
การประสานมานะครับพูดถึงเรื่องประเด็นของความร่วมมือ
ถ้านักบริหารเนี่ยนะครับก็คือผู้ดำรงตำแหน่ง
ในเรื่องของการดำเนินการว่าในเรื่องของ
เจ้าหน้าที่นะครับตามคำนิยามในข้อ 4นะครับ
การที่จะ ทำให้การดำเนินงานของมูลนิธิ
ของ ระเบียบว่าด้วยกระทรวงการคลัง
ของครูดีของแผ่นดินเนี่ยครับได้มีความเชื่อมต่อกับ
นะครับ ที่ระบาดของนะครับส่วนในเรื่องของผู้จัดการด้าน
การทำงานข
เรียนเนี่ยก็จะมีตามนิยามในข้อ
องสำนักงานกศน.
4 ครับถ้ากับว่าเราดูใน
นะครับ อันนี้ในประเด็นนี้นะครับในส่วนของสำนักงานกศน.เองนะครับ
ราชกิจจาในข้อ 4ข้อ 4 นะครับว่า ได้ปฏิบัติงานตามชั้น
ต้องเรียนว่า ในเบื้องต้นต้องขออภัยพอดีว่ากำลังดำเนินการเป็นประธานที่ประชุมอยู่
เปล่า ทีนี้ก็
ต้องกราบสวัสดีท่านเอกชัยศรีวิราชนะครับท่านพลเอกเอกชัยศรีวิราชท่านประธานมูลนิธิ
แต่ข้ออื่นๆเนี่ย ผมมองว่า คือลักษณะที่แต่ละที่เนี่ยเขา ได้พิจารณากันมาแล้วครับ
แล้วก็ท่านปานิดานะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ที่เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับที่มา ช่วยกันในการที่จะดำเนินการเพื่อที่จะให้มีครูดีของแผ่นดินของประเทศไทยของเรานะครับ สำหรับความร่วมมือของสำนักงานกศน.ของเรานะครับเรา ให้ความสนับสนุนอย่างดียิ่งเลยนะครับเพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ยท่านปลัดท่านหัวหน้าส่วนราชการของกระทรวงศึกษาธิการเอง โดยกศน.ของเราเนี่ยเป็นอยู่ภายใต้สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการท่านก็ได้ทราบมาว่าเราก็ได้รับทราบมาว่าแล้วก็ท่านดำเนินการที่จะให้ความร่วมมือกับมูลนิธิครูดีของแผ่นดินอย่างเต็มที่อย่างนี้ครับ ทีนี้ในส่วนของสำนักงานกศน.เองก็ขานรับกับ
แต่ว่าสรุปว่าตอนนี้เนี่ยจะมีแค่สอง
นโยบาย ขานรับนโยบายตรงสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ
นะ เรื่องของผู้บริหาร
ในเบื้องต้นนะครับสำนักงานกศน.ของเรา
คนนะครับก็เรื่องผู้บริหาร
มีครูและบุคลากรแล้วก็ศึกษานิเทศนะครับ
คนนะครับแล้วก็
จำนวนมากหลายพันคนด้วยกันนะครับรวมแล้วนะครับ
ฉะนั้นจำนวนนี้เนี่ยสามารถ
ก็ มีความร่วมมือและในวันนี้เองนะครับในส่วนของการดำเนินการต่างๆเนี่ย ทางบุคลากรของพวกเราเนี่ยได้เข้าไปมี
ด้วย
ส่วนที่จะ ขับเคลื่อนแล้วก็มีความร่วมมือกับมูลนิธิครูสอนดีครูดีของแผ่นดิน เกือบทุกภูมิภาคแล้วก็ทุกจังหวัดแล้วก็อำเภอตำบลนะครับทุกท่านก็ให้ความสนใจเป็นอย่างดียิ่งนะครับเพื่อที่จะเข้ารับเรื่องของพิจารณาเรื่องของรางวัลแล้วก็เพื่อที่จะเพิ่มในเรื่องของ ความรู้ความเข้าใจที่ของมูลนิธิครูดีของแผ่นดินนะครับได้ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดขึ้นได้นะครับ ในส่วนต่อมาเนี่ยครับคือว่าสำนักงานของเราเนี่ยครับถือได้ว่าต้องขอบคุณทางด้านมูลนิธิครูดีของแผ่นดินนะครับ ที่ได้ช่วยสนับสนุนบุคลากรของพวกเราของสำนักงานกศน.นะครับให้ได้รับรางวัลแล้วก็ได้มีเวทีในเรื่องของการที่จะทำให้ตัวเองได้พิสูจน์ว่า สิ่งที่ดำเนินการต่างๆที่ท่านเป็นครูอยู่เนี่ย สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ว่าเขาได้มีรางวัลหรือมีอะไรที่การันตีทำให้เขาสามารถที่จะมีความภาคภูมิใจเป็นขวัญกำลังใจในการที่จะขับเคลื่อนงานของการทำงานว่าในเรื่องของการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นในเบื้องต้นนะครับก็จะกราบเรียนว่า ในส่วนของสำนักงานกศน.ในฐานะผมเป็นผู้แทนในเรื่องของการที่จะประสานทำงานร่วมกันกับมูลนิธิครูดีของแผ่นดินนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ทำให้เกิดเวทีในเรื่องของการที่จะมีรางวัลเป็นตัวกระตุ้นให้กับครูของกศน.ของเราแล้วก็ศึกษานิเทศของกศน.ของเราได้สามารถที่จะพัฒนาตนเองจนได้รับรางวัลตามเกณฑ์ของ ครูดีนะครับ ให้ทำความดีทำความสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ในประเทศของเรานะครับในความเป็นครูดีของแผ่นดินตรงนี้นะครับโครงการของมูลนิธิของครูดีของแผ่นดินก็ถือได้ว่าเป็นการสืบสานการทำความดีแล้วก็ทำดีเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของสำนักงานกศน.ของเรานะครับก็สนับสนุนตามที่นโยบายของ หัวหน้าส่วนราชการ ได้มีทิศทางและแนวทางและได้ความจับมือร่วมมือกันกับ มูลนิธิเป็นอย่างดียิ่งทางสำนักงานกศน.ของเราต้องกราบขอบพระคุณท่านพลเอกเอกชัยศรีวิราชนะครับท่านเลขาท่านพนิดานะครับแล้วก็ทุกๆท่านนะครับถือได้ว่า เราพยายามที่จะทำให้ ประเทศของเรามีครูดีๆเกิดขึ้นแล้วก็เป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบขึ้นนะครับสำนักงานกศน.ก็ยินดีที่ในฐานะประสานงานแล้วก็ตามนโยบายของผู้บริหารเองแล้วก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งครับต้องกราบขอบพระคุณมากครับ